ครับสวัสดีครับพบกับร้านรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม ตอนนี้ลูกค้าได้นำรถ L แอล วัน สองแรงยี่สิบสองแรงนะครับ มาให้ติดตั้งล้อสูง ล้อโย่งเติมลมให้นะครับ ตอนนี้ลูกค้าได้เอารถมาถึงหน้าร้านเลยนะครับ อ่า มาถึงแล้วเราก็จะ ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเลยนะครับ เป็นแนววันเก่านอกครับผมคูโบต้า สองเผา โอเคครับลงเรียบร้อยครับผม ลูกค้าต้องการแบบ เข้าร่องเข้าร่องมันร่องอ้อยได้พอดีเลยนะครับ เลยอยาก อยากมาเห็นการติดตั้งของทางร้านเลยนะครับ เลยนำรถ ใส่มาให้เราทางร้านเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปรอดูวิธีการติดตั้งกันนะครับผม อ่า ครับมาพบกับวิธีการใส่ กันเลยนะครับ ทีมงานช่างเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือมาครบ กันแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น จะเป็นการถอดล้อหลัง นะครับล้อ กับยางBOSTONE อ่า ยางแท้ๆเลยนะครับ ใส่กับ Sunshine เซต แอล วัน ยี่สิบสองแรง ครับผม เอาเป็นวิธีการ ถอดใส่แบบบ้านๆเลยนะครับผม ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ลอกครับ
ดูครับ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในอู่ผมมาอยู่บ้านพี่ออสตีคูเมืองมาเปลี่ยนรองรถไถอยู่กับช่างหมู
ขั้นตอนการใส่ spacer ตัวหลังครับผม กับช่างทีมงานอู่ช่างสมจิตนะครับ รับต่อกระบะดำ วันนี้เราได้ เอาทีมงานของช่างอู่ช่างสมจิตนะครับผม บ้านสแกแสง
รอ
ตำบลขามสแกแสงอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา
รอหลังก่อน
ช่างทีมงานช่าง ฝีมือครับ น่ะ ช่างเบียดตัวนี้รอนี่รอนี่
ตอนนี้รอนี้ครับ โอ้ยผมว่าไม่ได้ดูใน
อ่า มาดูครับ อ่า ก็ใส่เหลืออีกหนึ่งล้อนะครับเป็นล้อหน้า ตอนนี้ก็ใส่ไปแล้วสามล้อนะครับ เดี๋ยวเรามารอดู ตอนที่ใส่เสร็จ และตอนที่ลูกค้าได้ลองนะครับผม เรามาชมกันต่อเลยนะครับ
แต่ตอนนี้มีที่มือ
ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เจ้าของก็มาถึงพอดีนะครับผม ก็ได้ ขึ้นลองเลยนะครับ
ก็ไม่น่าจะถอดนะล้อหนังมันก็ธรรมดาของเขาระวังล้อถอด
ครับ
ถอดไปมันก็
เป็นชุดล้อสี่สิบแปด
ไม่ได้ว่า ขายว่าคนเขาก็ว่าน่าจะพอ
สามสิบนะครับ เมตรหกสิบรถเมตรสิบนะครับผม ยางBOSTONE ล้อยางคุณภาพครับผม ของทางร้านรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ อ่าคันนี้เราจะไปต่อเลยนะครับที่อำเภอด่านขุนทด อีกหนึ่งชุด ลูกค้าได้นำรถ มาติดตั้งที่ร้านเลยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจ
ผมว่าไม่ต้องถอด
จะเข้ามาติดต่อติดตั้งที่ร้านก็
เราก็ดูเอา
ไหนอ่ะ
เนี่ย
ก็
ยินดีครับผมยินดีให้บริการติดตั้งครับกับทีมงานช่าง
ดูเอาก็ได้แล้วแต่
ของทางร้านครับผม
ก็ชุดแล้วเนี่ย มันก็ประโยชน์ด้วยล่ะ
ดูแล
เราก็จากเวลาเวลามันเปลี่ยน
ลูกค้าทุกระดับประทับใจครับ
ครับเอาอันนี้เราก็แค่นึงนี่มันจะมี
โยกเอาก็ได้เนาะ กับนี่ก็เลี้ยวได้หลายต้องต้องเปิดกว้างอยู่แล้วต้องเนี่ย ต้องเปิดโค้งอยู่แล้วใช่ต้องเปิดโค้งกว้างอยู่แล้ว
ขึ้นเทสเองเลยนะครับผมเจ้าของรถ โอ้ชอบใจครับลูกค้าประทับใจ กับ แอล วัน ยี่สิบสองแรง คูโบต้า แอล วัน ยี่สิบสองแรงสองเพลา
การนั้นเราก็ปาด ครับ เออ ปาดปาดตรงนี้ดีครับ
จะได้เรียบร้อยเลย
โอเคไหมครับ เยี่ยม
ยอดเยี่ยมครับ
<laughs> ครับผมชอบใจครับลูกค้าขอบคุณครับ อ่าตอนนี้ก็เป็นที่ เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการใส่ล้อโย่งของ แอล วัน ยี่สิบสองแรงนะครับเดี๋ยวเรามา ถามความ พอใจของลูกค้ากันนะครับผม ครับเป็นยังไงบ้างครับที่เลือกใช้กับ บริการของร้านรุ่งเรืองครับผม
ดีครับดีมาก <laughs> ถูกใจครับ
<laughs> ถูก ถูกใจไหมครับผม
ถูกใจมากครับ
เป็นไงครับยางคุณภาพดีไหมครับ
ดีครับ
อ๋อเป็นยางของBOSTONEนะครับผม
ครับ
อืม
แน่นหนาดีครับ
<laughs> ครับ
ความแข็งแรงน่าจะ ดี
ประทับใจนะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ